ยกที่สองนะครับ เพชรธงชัยเพชรกับหนุ่มบ้านไหน เตรียมด้วยครับเตรียมด้วย ราชศักดิ์วิสันเล็กกับคู่ย้อนยุค ทีมงานพร้อมอย่างครับราชศักดิ์นนท์ชัย กับวิสันเล็กสองประภัยยิม นวลมาพันมือแล้วก็เตรียมนวมได้เลย หลังคู่เอก กับตันเกียนก็พยายามเปิดด้วยแข้งขวา น้องโดมพยายามจะสวนด้วยหมัดขวา อ้าวนี่ครับช่องเกมหมัด อยู่ที่ วิธีการคิด ว่าจะออกอะไรครับ อยากที่จะให้ให้เด็ดขาดไปเลยครับ ดูจังหวะ จับจังหวะล็อก น้องโดมล็อกน้องใส่เข้าเชือก กับตันเกมเดินย่องย่อง เตะขวาติดบัง เตะซ้ายวืดให้ซ้ายหน้าของกัปตันเกณฑ์ น้องโดมเตะขา ยังล็อกไม่ได้ยังจับไม่ติดเอาเตะแล้วก็ต่อย จับได้อยู่ครับ ด้านน้องโดมว่าไง โดนกดดันแล้วตอนนี้อ้าวพยายามสวนด้วยหมัด กัปตันเกณฑ์ก็ยังจะเดิน ยังยังกล้ากล้ากลัวอยู่ครับอ้าวน้องโดมเตะขาพับ อ้าวขวาไปครับ จากหน้ากัปตันเกณฑ์โอ้ยังไงเอ่ย ลงไปเฉียวเฉียว กับ อ่า เดี๋ยวน้องโดมกัปตันเกณฑ์เตะ น้องโดโอ้ยโดนขวาก่อนจากครับฝากไว้อีกดอก ต้องแก้ตัวยกหน้า ด้วยครับเตรียมไว้เลยครับเตรียมไว้เลยยก สุริยวัฒน์ชัยกับนกเป็ดนาลูกโคเกาะเตรียมไว้ด้วย ทีมมาทีมมาหน้านนท์ชัยราชสันมาพบผู้ใหญ่ยงหน่อย แล้วก็ทีมงานสอบประภัยยิมที่สันเล็กด้วยพบผู้ใหญ่ยงด้วย
อ่าดีแล้วดีแล้ว
กิ่งเพชรกิ่งก้านฟาร์ม แก้ไขชื่อแล้วเจอเพชรบุญนำเกียรติมวยไทยให้แจ้งยอดด้วยครับ แจ้งยอดด้วย หมดยกสุดท้ายครับทีนี้ รอกรรมการชูชีพศรีรำรับใบคะแนน ดูว่าค่ายไหนจะเข้าวิน ผู้ชนะมาทาง สิงห์เจ้าปัญญา กับจำเคนสิงห์เจ้าปัญญาค่ายนี้มาแรงครับค่ายนี้ วิสันเล็กสอบประพยิมมาไหมครับทีมมาสอบประพยิมแจ้งด้วย แจ้งพยยงด้วยครับทีมมาสอบประพยิมวิสันเล็ก